สวัสดีค่ะ JK โน๊ะนำเสนอที่นานะคะ ที่นาแปลงนี้นะคะ น้ำไม่ท่วมด้วยค่ะทุกท่านทำเป็นบ้านสวนได้นะคะ พื้นที่กว้างๆวิวสวยๆ อยู่ใกล้แม่น้ำเลยนะคะ แต่น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน น้ำขึ้นไม่ถึงนะคะ แปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่ทั้งหมดมี 7 ไร่ 3 งาน 30 ตารางวาค่ะ ซึ่งทางด้านเจ้าของต้องการเหมายกแปลงในราคา 1,300,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ แปลงนี้นะคะประเมินได้ถึง 2,500,000 เลยค่ะทุกท่าน ขายต่ำกว่าราคาประเมินถูกๆนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาซื้อที่ดิน แปลงสวยนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ ต้องการราคาที่ย่อมเยาสำหรับการทำประโยชน์ใช้สอยกันนะคะ แปลงนี้อยู่บ้านโพนค่าย ตำบลนาอ้อ อำเภอเมือง จังหวัดเลยค่ะ ห่างจากไฟฟ้า 500 เมตรนะคะ สามารถขยายเขตได้นะคะ 1,300,000 บาทค่ะ เป็นที่นานะคะโฉนดนส4จคุดแดงค่ะ อยู่จังหวัดเลยนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองด้วยค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่ท่านติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ JK โนใส่ข้อมูลพร้อมกับรายละเอียดไว้ให้ด้วยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ